ใครที่กำลังลดน้ำหนักดูแลรูปร่างลดไขมันด้วยการทำ IF อยู่แล้วก็โค้ชแนนมองเลยนะคะว่ามันดีมากๆนะคะและเป็นวิธีการลดไขมันที่มีประสิทธิภาพมากๆเพราะเรากำลังควบคุมฮอร์โมนอินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สะสมไขมันนั่นเอง แต่ทำไมบางคนทำ IF แล้วน้ำหนักไม่ลงหรือว่าไขมันไม่ลดหรือว่าสัดส่วนไม่หายไปนั่นเป็นเพราะว่าช่วงเวลาที่คุณ feeding หรือ 8 ชั่วโมงนั้นถ้าคุณกินตลอดตลอดตลอดฮอร์โมนอินซูลินนะคะมันก็จะหลั่งออกมาตลอดตลอดเช่นกันและมันทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะเกิดระยะเวลาเว้นว่างในการที่จะเผาผลาญไขมัน ลองปรับเปลี่ยนวิธีการทานดูใหม่นะคะในช่วง feed นะคะ 8 ชั่วโมงนั้นแนะนำให้ทานมื้อหลักทุกๆ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ทานเฉพาะมื้อหลักนะคะ ให้เป็นอาหารมื้อหลักเป็นข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตเป็นโปรตีนเป็นเนื้อสัตว์เป็นผักทุกอย่างได้หมดเลยในมื้อหลักแต่ เมื่อจบมื้อหลักแล้วให้คุณหยุดทานนะคะเพื่อให้ร่างกายได้มีระยะเวลาในการเผาผลาญไขมันค่ะ แม้จะน้อยนิดแต่มันก็มีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าคุณกำลังคิดที่จะทานตลอดเวลาเพื่อจะสะสมอาหารและพลังงานไว้ในช่วงฟีด เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะคะ ห้ามทานจุบจิบระหว่างมื้อนะคะให้ทานเป็นมื้อหลัก 2 หรือ 3 มื้อต่อวันแค่นั้นก็พอค่ะ อยากได้เคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะกดติดตามและกดเห็นโพสต์ก่อนนะคะได้ทางเพจเภสัชแนนเบอร์ 1ออนไลน์สายแพทย์ค่ะเภสัชแนนจะมีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันทางหน้าเพจอยู่ตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเภสัชแนนเบอร์ 1ออนไลน์สายแพทย์สวัสดีค่ะ